ปลาใหญ่อะ
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเย็นหวานหวานหวานไว้หวานไว้หวานไว้ลงไปแป๊บเดียวติดแล้วเนี่ยเต็มเลยอะโอ้
นี่ค่ะ
ยังเยอะครับนี่นะครับ เกือบเป็นถ้วยอ่ะก็ไม่ตะมีปลานิลก็ตะเพียนไซส์สวยๆอ่ะรอไว้รอไว้รอไว้สิจังรอไว้ จังรอไว้ โอ้โหเด็ดว่ะไม้นี้ เด็ดว่ะ
แต่ต้องซ้ำ
ต้องซ้ำต้องซ้ำแน่นอนโอ้ อุปกรณ์พร้อมครับวันนี้ พร้อมลุยครับวันนี้พร้อมลุยครับ มีทั้งคันเบ็ดทั้งมีทั้งยกยอครับอุปกรณ์วันนี้พร้อมนะครับ ไปลุยนะฮะ สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดี FC ท่านทุกคนด้วยแล้วกันนะฮะ วันนี้เรามากันที่อ่างเก็บน้ำ แปลงไผ่ นะครับอ่างเก็บน้ำแปลงไผ่ หมายนี้เราเคยมากัน2 รอบแล้วนะครับ2 รอบแล้วมาในช่วงของที่มันน้ำลดเหมือนครั้งนี้แหละแล้วก็ ครั้งก่อนหน้านั้นก็มาตอนช่วงที่น้ำมันขึ้นนะขึ้นมาถึงแบบขอบอ่างเลยนะครับก็ช่วงนี้จะน้ำจะลงไปเยอะหน่อย นะครับก็พาพี่สาวนะครับพี่แตง แล้วก็ผู้พันเบิร์ดมาด้วยวันนี้พาแกมายกยอ วันนี้จุดประสงค์ของเราก็จริงๆ ก็เป็นการมายกยอหาปลาซิวนะครับหาปลากลับไปทำกับข้าวเอาว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับส่วนเรื่องของปลาที่นี่นะครับก็หลักๆจะเป็นปลานิลนะครับปลานิลปลาสร้อยปลานกเขานี่แหละนะครับที่จากที่ผมเคยได้คุยกับทางชาวบ้านแถวนี้นะครับเขาก็บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยที่เนี่ย อ่างเก็บน้ำแห่งเนี้ยนะครับปลานิลเนี่ยไซส์มีแต่แบบ2-3เลยนะไม่ใช่2-3 นิ้วนะ2-3 โล นะแต่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะยังเหลือหรือเปล่าดูจากร่องรอยแล้วของหมายเนี่ย มีตะข่ายเพียบเลยนะฮะตะข่ายเพียบเลยที่กองเต็มตามพื้นต่างๆนะผมขออนุญาตเตรียมเหยื่อก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะลองลงเบ็ดดูก็เดี๋ยวมาตามหากันดูว่ามันจะมีปลานิลไซส์สวยๆที่นี่หรือเปล่านะครับ โอเคก็พร้อมแล้วนะเหยื่อผมก็จะทำประมาณนี้แตกตัวนะเน้นแตกตัวง่ายนะ โอ้นี่นะฮะปลาได้แล้วโอ้ปลาขาวปลาสร้อย ปลาสร้อยนี่ครับตัวสวยๆนะครับนี่ จริงๆแล้วจุดประสงค์ของเขาก็คือเขาจะมายกยอนะฮะ <laughs> พี่สาวผมวันนี้จะมายกยอก็คือดูจากปลาแล้วเนี่ยนะครับปลาซิวน่าจะเยอะปลาซิวปลาเล็กอะเยอะนะครับเพราะว่ามันขึ้นจากหลักการจากที่ผมเห็นขึ้นน้ำนะครับอ่างเก็บน้ำก็จะเหลือน้ำอยู่ประมาณนี้ครั้งที่แล้วที่เรามามันอยู่นู่นนะครับเกือบขอบตรงบริเวณเราจอดรถนู่นแหละนะครับ ก็ถือว่าลงมาเยอะเหมือนกันประมาณสัก 4-5 เมตรได้นะที่มันลดลงมาเนี่ย นะครับ อ่างนี้ก็เป็นอ่างที่เอาไว้ทำสำหรับการเกษตรของชาวบ้านนะนี่มาอีกแล้วตัวหนึ่ง อันนี้ลูกปลานิลนี่นะฮะเห็นตัวลูกปลานิลแล้วแสดงว่ามันต้องมีแม่มัน นะโอ้มีลูกปลานิลที่นี่แสดงว่าต้องมีแม่ตัวไซส์โบโบแน่เลยนะ โอเคเรามาลุ้นกัน สำหรับตะกร้อที่ใช้วันนี้นะครับเป็น
โอ้แตก
ตะกร้อวิ่งนะท่านผู้ชมตะกร้อวิ่งผมจะใช้เป็น2ตะขอกับ1ตะขอนะแต่ตอนนี้ผมจะใช้1ตะขอก่อน ตะกั่วก็อยู่ที่ประมาณ 5-10 กรัมนะ เป็นตะกร้อวิ่งสั้นนะครับตะกร้อวิ่งสั้น ประมาณนี้ โอเค ปั้นเหยื่อลุยเลย
<laughs> เลยกำ
ทางนู้นนี่คนยกยอเนี่ยคือชอบมากเลยอะรู้สึกจะฟินกว่าเพื่อนด้วยนะฮะ รู้สึกจะฟินกว่าคนตกปลาอีกนะฮะ อ้าวลองดูกัน ใครจะหมานกว่ากัน วันนี้
เขาว่าละเขาพังแล้วว่าละ
ไป เบื้องฝุ่นบุพันมึงตีไปเห็นปะ มันขึ้นไป
เฮ็ดจังไง
ปรุงมันอยู่นั่น ปรุงปลาซิวอะ โอ้โห ลูกปลาเพียบเลยนะผู้ชมตีเหยื่อลงไปอะ ปลาเล็กน่าจะเยอะจัดนะครับ ผมตีไประยะประมาณนัก40-50 เมตรนะไม่ตีไกล นะครับ 40-50 เมตร ตีไม่ได้ใหญ่ไม่ถึงด้วยซ้ำอาจจะอยู่ที่ประมาณนัก30 เมตรอะ แต่ดูแล้วรู้สึกเหมือนลูกปลาจะเยอะมากที่เนี่ยนะครับ ลูกปลาพวกปลานิลปลาซิวพวกปลาสร้อยอะ น่าจะเยอะนะฮะตีลงไปปุ๊บเนี่ย <laughs> ลุมกินเหยื่อเลย นะแต่ไม่รู้ว่าจะมีตัวใหญ่หรือเปล่านะ จะมีปลานิลไซส์สวยๆให้เราได้เห็นหรือเปล่า แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะทันหรือเปล่า <laughs> ปลาใหญ่จะทันเหยื่อหรือเปล่าดูสังเกตลงไปนู่นนะโอ้โหเพียบเลยนะครับ นู่นนะเห็นไหมตรงนั้นนะที่จุดที่ผมตีเหยื่อลงไป เต็มครับ ลูกปลาขึ้นเพียบเลย เนี่ย ลุมอ่ะเหมือนไม่มีเหมือนไม่เคยเจออาหารนะครับอารมณ์ประมาณนั้นเลย
นี่ดูเนี่ย
แรกนะ เห็นไหมนั่น ดูวะ มาลุ้นกันครับแต้มแรกปลาอะไรครับ อยู่หรือเปล่าไม่รู้ผู้พันเบิร์ดวัดแรงด้วย <laughs> ทำไมนิ่งอ่ะ อ๋อนี่ไงผมว่าแล้วมันเป็นปลาสร้อยโอ้โห ท่านผู้ชมดูครับพี่สาวผมยกยอตัวใหญ่กว่าเลยอ่ะ <laughs> นี่ฮะปลาสร้อยโอ้โหยังอุตส่าห์มาโดนได้แน่นอนจริงๆมันหมานครับแต้มแรก <laughs> โอ้โหนี่แหละคือปัญหาใหญ่สำหรับเราที่ จะทำยังไงให้ เหยื่อมันหลบปลาเล็กได้นะครับ นี่ฮะปลาสร้อยแต้มแรก ขึ้นเพียบเลยท่านผู้ชม
จะหลอกเขาได้บ่แย่
โอ้โหยังหมานครับ ทีเดียวนะครับโอ้โห สุดๆครับเป็นใหญ่แตงชาแนลหมานมาก ถูกใจเขาเหรอครับวันนี้ทั้งวันนะครับ ดูทรงแล้ว โอ้ได้ปลาบูด้วยครับ <laughs> ได้ปลาบูก็มาครับปลาบูก็มาครับทางนู้นโอ้โหแน่นอนจริงๆตะกี้ก็เหมือนได้ปลากระพงนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมถ่ายมาทำหลุดมือก่อน เหมือนลูกปลากระพงอ่ะติดยอมาตะกี้นะครับ โอ้โหอย่างหมาน ไปแล้วครับไปแล้วครับผู้พันวัดแรงด้วยนะตะกี้ผมไม่รู้ว่าปลาอะไรนะครับ อยู่หรือเปล่าโอ้เหมือนจะหลุดนะอยู่ ปลาอะไรวะเนี่ย ไม่คิดว่ามันจะมีปลาใหญ่แต่ผมคิดว่ามันไม่น่ามีหรอกปลาใหญ่อะเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเย็นหวานหวานหวานไว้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 ปลานินโอ้ยหลุดเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเย็นหวานหวานหวานไว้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 ปลานินโอ้ยหลุดโอ้โห บอกหวานหวานปลานินว่ะตัวใหญ่ด้วย โอ้ยเหลือใจ ก็มาบอกว่าตักว่ะ โอ้โห มีอยู่อดเลยลูกปลานิน ตัวยังใหญ่เลย ว่าแล้วอย่าดูถูกผมว่าแล้วปลาเล็กมันต้องมีปลาใหญ่ก็ต้องมี โอ้โหหลุดต่อหน้าต่อตาท่านผู้ชม เสียดาย
สาหวานแล้วนะ
บอกผู้พันเบิร์ดแบบเปิดเบรกหวานๆไงแล้วเขาไม่หวานไงประเด็นมันน่ะคือยังไม่ได้แตะเบรกเลย ไม่ได้เปิดเบรกไว้โอ้โหเสียดาย โอเคเดี๋ยวมาลุ้นกัน แปลงไผ่โอ้โหไม่คิดว่าจะมีปลานิลใหญ่ด้วยโอ้โหตะกี้ ไซส์ฝ่ามืออ่ะผมว่ามีครึ่งโลอ่ะตัวเนี้ยนะฮะ หลุดต่อหน้าต่อตาด้วยเสียดายจริง เอาใหม่เอาใหม่ครับเอาใหม่ อ้าวหมานแล้วครับท่านผู้ชมหมานแล้วฮะตะกี้ไม่ได้ตั้งกล้องนะฮะตะเพียนตัวสวยอยู่นะครับ ตอนแรกคิดว่าน่าจะไม่มีปลาใหญ่เริ่มมาละปลาตะเพียนไซส์สวยหลังจากที่ผู้พันเบิร์ดทำปลานิลหลุดไป หลุดต่อหน้าต่อตาด้วยนะฮะปลาตะเพียนโอเคนะตาไซส์นี้ก็กำลังดีอ่ะฮะกำลังดีเลยไซส์นี้ มันเดี๋ยวแต้มแต่เดี๋ยวไปรอดูแต้มต่อไปแล้วกัน
เออพี่เออ
อุ้ยยอนเลยอ่ะ
โอ้ปลาเล็กกันเลย โอ้
หนักวะ
โอ้หนักไว้พี่อุ๊ดไม้นี้
ตักตะเพียนว่ะ
ตัก
ไม่ใช่ตะเพียนหรอกผมว่า น่าจะปลานิล
โอ้นึกว่าติดต่อ
โอ้ย เหมือนมีหินว่ะตรงนั้นอ่ะ
ขาดหูไหม
โอ้ย
ติดบ่
ติด
ติดหิน
ไม่ติดหินก็ต้องมีตอเลยกิ่งไม้อะไรสักอย่างตรงนั้นอ่ะ
เอาใส่ก่อน
น่าจะปลานิลนะท่านผู้ชม
ไม้ออก
น่าจะปลานิล โอ้เสียดาย เหมือนมันมีหลุมอยู่ตรงนี้นะครับ หลุมปลาหลุมปลานิลอ่ะปกติแล้วถ้าตีโดนหลุมมันอ่ะปกตินะฮะ มันจะมีตัว
เอาไว้นะ
แล้วก็ตัวที่ผู้พันเบิร์ดทำหลุดตะกี้ก็มุมเดียวกันเลยที่ผู้พันเบิร์ดตีไปมุมนี้นะ
โอ้ยไม่เกือบปนี้
ดูกันบ่
เห็นบ่
ไม่ออก
เอาอยู่พี่อุ๊ด อยู่ไซส์สวยด้วยตัวนี้ ไซส์สวยไซส์สวย
ตักไหนวะ
ไซส์สวยไซส์สวยตัวนี้ไซส์สวย เตรียมตักเตรียมตักเตรียมตัก ขวัญไปทางพี่ทางพี่เลยข้างล่างข้างล่างลงไปทางล่างเลยรอข้างล่าง
เลยขุนร้อยลงไปตัก
รอข้างล่างเลย
ร้อยลงไปฟัง
ไม่ปลานิลก็ไม่ตะมีปลานิลก็ตะเพียนไซส์สวยรอไว้รอไว้รอไว้สิกระจังรอไว้ กระจังรอไว้กระจังรอไว้กระจังรอไว้
ไกลไกลไกลโอ้
โอ้ปลาตะเพียนครับโอ้โห รอบนี้ตะเพียนครับรอบนี้ตะเพียน
หลอกเปียกอีกแล้ว
ตัวสวยนะเนี่ยเอาจริงนะตัวสวยนะครับ
แน่นอนแล้วล่ะ
ไซส์นี้ตัวสวยเลยนะครับ ไซส์2-3ครับ น่าจะประมาณ 3-4 นิ้วนะไซส์นี้ ตัวสวยมากนึกว่าปลานิลตอนแรกนะครับ มันโดนแล้วทีนี้อีกตะขอหนึ่งมันน่าจะไปเกี่ยวอะไรสักอย่างหนึ่งนะมันก็เลยติด อ่ะโอเคแต้มที่2ครับสวยๆ มันครับมัน
กนิกาได้จากแต้มแล้ว
โอ้
นับว่าทวนแล้วบ่
ใครจะสู้ <laughs> มีเป็นพันแต้มเลย
แบบนี้ก็ สนุกนะฮะท่านผู้ชม แบบนี้สนุกเลย นะครับ ตอนแรกเห็นแต่ปลาสร้อยนะตัวประมาณ2 นิ้ว 3 นิ้วอย่างเงี้ยนะครับ2 นิ้ว 2 นิ้วด้วยซ้ำไม่ใช่ 2-3 นิ้วหรอก <laughs> ที่วันเบิร์ดได้ขึ้นมานะครับเป็นสิบสิบตัวเลยทีเดียวนะครับตีลงไปปุ๊บแป๊บเดียวมันกินตีลงไปปุ๊บมันกินเลย นะครับ ไม่คิดว่ามันจะมีตัวโตแต่ก็ อย่างที่ผมพูดไว้ตั้งแต่ต้นคลิปผมคิดว่ามันมีปลาเล็กมันต้องมีปลาใหญ่แหละนะครับต้องมีปลาใหญ่แหละแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ หลักฐานแถวเนี้ยมันชัดมากก็คือตะข่ายอะ ประมาณ 7-9 เซนอะขนาด 7-9 เซน มี 12ใช่ไหมพี่วุฒิ12 เซนแสดงว่าปลามีไซส์เป็นโลอะนะครับ ที่เขามาดักขนาดนั้นนะฮะต้องมีปลาไซส์เป็นโล แต่น้ำตอนนี้น่าจะเหลือไม่ลึกนะมันก็จะอาจจะเป็นช่วงมีช่วงลึกช่วงตื้นนะฮะ
โอ้ยปลานิ้นมาอีกแล้ว
แต่เท่าที่ดูก็น่าจะอยู่ประมาณสักเต็มที่น่าจะประมาณสักเมตร2 เมตรประมาณนี้แหละน้ำที่เหลือตอนนี้
ไม่สายเบ็ด
โอเคผมใช้เป็นตะกร้อวิ่งสั้น นี่นะฮะ
ยังก็อ้วนหนาดังแค่ระบาด
เดี๋ยวลุยกันต่อ มันหวานสายหวานนะครับตอนนี้
ปลาจิ้วมันไม่ไปพูดนี้
นี่อีกมุมหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ สนใจยกยอนะครับ
จม
ยกยอนะครับระหว่างรอนะครับ ระหว่างรอนะ อันนี้คือผลงานที่ได้นะฮะ ปลา เยอะมากปลาเล็กปลาซิวอะเยอะมากนะครับ นะฮะยกยอเนี่ย แป๊บเดียวกันนิกาลงไปแป๊บเดียวติดแล้วเนี่ยเต็มเลยอะโอ้
นี่ค่ะ
ยังเยอะครับนี่นะครับ เกือบเป็นถ้วยอะ ไม้เดียวอะ
อันนี้ถือว่าได้น้อยนะ
อันนี้ถือว่าได้น้อยเนาะอันนี้
ได้
ตอนแรกๆช่วงแรกๆยกไปเนี่ยโอ้โห
หูจักสวยกาไก่บ่จ้ะ
ขึ้นมาประมาณ <laughs> ขนาดถ้วยกาไก่รู้ยังไหม
ไก่ใหญ่ได้หูจักสวยใหญ่เลย
<laughs> ถ้วยกาไก่ไซส์แล้วเลยโอ้โหยังหวานนะครับ พอแดดเริ่มออกมันเริ่มจะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่มันเริ่มจะลงน้ำลึกนะครับพอตอนที่ฝามันครึ้มๆน่ะเมฆมันเริ่มลงมาอย่างเงี้ยนะฮะตอนนี้อากาศเหมือนมันจะมีฝนตอนแรกนะท่านผู้ชมดูนะท้องฟ้าเหมือนจะมีฝนนะตอนจังหวะนั้นเนี่ยคือมันเข้ามาเยอะมากนะเข้ามาเยอะมาก แต่ตอนนี้แดดเริ่มแรงมันก็เริ่มขยับตัวออกไปน้ำลึกนะครับ ส่วนที่อยู่ของเราก็ประมาณนี้นะครับ เป็นต้นไม้นะครับมีต้นไม้ร่มไม้อยู่ตรงนู้นแล้วก็มีนางเอกตัวน้อยมาด้วยวันนี้นะฮะนางเอกตัวน้อยนู่นนะมีอยู่ นู่น bye bye ท่านผู้ชมหน่อยลูก bye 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 นู่นนะมีอยู่ตัวน้อยอยู่นู่นนะครับต้องหลบร่มอยู่นู่น ก็ถือว่าโชคดีนะครับมันมีร่มไม้ให้อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับมีร่มไม้ตรงนี้แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือจะเป็นเหมือน ศาลาแหละนะ เป็นศาลาอยู่ตรงจุดนั้นนะศาลาอยู่ตรงจุดนั้น บริเวณรอบอ่างเนี่ยต้นไม้น้อยมากนะครับต้นไม้น้อยมากบริเวณรอบอ่างต้นไม้น้อยมากก็จะมีเป็นบางจุดนะครับส่วนหน้าฝั่งนู้นก็จะเป็น ป่ามันหรือว่าสวนของ น้าเขาอยู่ตรงจุดนู้นนะครับอันนี้ผมเคยไปรอบนึงผู้พันเบิร์ดแต่หน้านู้นเขาบอกว่ามันก็ไม่ค่อยลึกเหมือนกันนะครับน้ำก็น่าจะระดับเดียวกันนะครับ นี่ฮะติดปลาฉลาดด้วยนะครับ ทางนี้ไม่ใหญ่แตง Channel ติดปลาฉลาดด้วยท่านผู้ชม โอ้ยังหมาน โอ้โห ปลาฉลาดครับภาษากลางเขาเรียกปลาฉลาดบ้านเราก็ปลาตองนี่แหละปลาตองปลาฉลาดโอ้
ไปเอาไปใส่กระสังไป
นี่ฮะ
ตองไกลมัน
ตัวสวยๆครับตัวสวยๆนี่ฮะผลงานไม่ใหญ่แตง Channel ครับสุดยอดครับ แน่นอนจริงๆอ่ะผู้พัน ใส่
กายมีสองแบบมีจุด กับจุดจุดเป็นริ้ว
หมานมากหมานมากหมานมากกนิกาต้องเอาไซโลนะทีเนี้ย ไซโลนะ ป้า
ดูยอก่อนค่ะ
ดูยอก่อนดูยอก่อนเขาบอกให้ดูยอดูยอ
ก่อนนะ
นี่
ใช้หนีได้ตั้มใช้หนีได้ปะเนี่ย
นี่
เนี่ยกว่าจะเอาไซโลดูยอด้วยค่ะ
โอ้โหแต่ก็ไม่ใช่เบานะครับไม่ย่อยนะ นี่นะครับไม่ย่อยนะครับ หมานนะครับหมานนะครับ
ออกน้ำมือ
ใจเย็นเราใจเย็นเราใจเย็นเราใจเย็น เราใจเย็นเราใจเย็นไม่ตะเพียนก็ปลานิลนี่แหละ แต่เราตักไว้ก่อนเราตักไว้ก่อนชัวร์ไว้ก่อน วิ่งว่ะพี่วิ่งว่ะ วิ่งวิ่ง โอ้โหตัวสวยด้วย
ตะเพียนตะเพียนตะเพียนเห็นตัวแล้ว
มาแล้วตะเพียนตัวสวยนะเนี่ย อย่าบอกว่าไม่มีปลาไม่ได้นะ
อ้าวหลุดพอดี
เอาหลุดพอดี
อีกแล้วตัวนั้นก็ขึ้นมากับรุดมา
นี่นะครับ แต้มที่ 3ครับตะเพียน สำหรับไม้นี้ตัวสวยนะครับ ตัวสวยมากตะเพียน แต้ม3ครับ
ใช้2 ขีดครึ่งก็4 ตัวโล
มันตั้งเบ็ดเขาลงเลยปะนะ
อัดไม่ได้พี่อุ๊ด
โอ้ยมันแหวง กระพงอะต้องปล่อยให้ออก
ขอเล็ก
ขาด
อัดแล้ว ขอให้ดู
บ่ขาด
ง้าง
ง้าง
ว่าง เปลี่ยนเอาหน่วยใหญ่ใส่ไป
โอ้โห
โอ้ยสมวยเนี่ย
ใครจะไปคิดว่ามันจะโดนกระพงอ่ะ
เบิ่งตัวปลาเนี่ย
โพงใหญ่
ตัวใหญ่
ผมว่ามี 4-5 โลได้ครับท่านผู้ชมตะกี้ โอ้โหใจ
กาว่าสิแรงสิไปเอิ้นบัว้สิได้บางหันเนี่ยว่ามันเขาจะมาฆ่าบ่
โอ แล้วกล้องก็ไม่ได้กดด้วยกับผู้พันเบิร์ตไม่ได้กดกล้องด้วยครับ มันมาชาร์จปลาเล็ก โอ้ใครจะไปคิดว่ามันจะมีกระพง
ตอนนี้ป่าสะท้งหน่อย
แต่ผมเห็นกระพงเล็กนะหลายตัวเลยนะครับนี่
คงเล็ก
เนี่ยเห็นไหม
นาง
ใช้ใหญ่เข้ามาแล้วเจอเบ็ดเล็กขอเล็กด้วย
โอ
ว้ามันแต่ว่าเลขกัน
้
ก็เพิ่งบอกเมื่อกี้อย่าปิดไงปล่อยมันออกเลย
สุดยอดมืองวดเนี่ย
ใช่ถึงบอกผู้พันเบิร์ดว่าอย่าปิดเบรกห้ามปิดเบรกเด็ดขาดแบบเนี้ย
อย่าปิด มันออกเลย
ต้องปล่อยมันวิ่งปี๊ดไปเลยเพราะว่าตะขอเราเล็กผมถึงรีบไปจับกับผู้พันเบิร์ดไง
จนหมดสปูนอ่ะ จนหมดสปูนอ่ะปล่อยไปเลยโดนใหญ่อ่ะ
โอ้
แต่ขอเล็กก็เอาอยู่
โหเสียดาย โอ้
บัวบัวบัวเลย
โหเด็ดว่ะไม้นี้
อืม
เด็ดว่ะ
ต้องใส่ต้องซ้ำ
ต้องซ้ำแน่นอนโอ้โหแต่กล้องไม่เห็นนะท่านผู้ชมต้องขออภัยด้วยแต่คนพี่สาวผมเนี่ยกับกนิกาอยู่ฝั่งเนี้ย
บุ้ม
เห็นชัดเจนเลยครับกระโดดอยู่ข้างหน้านี่เลยนะฮะกระโดดอยู่ข้างหน้านี่เลย
เพราะว่าบนรถเรา
โอ้โห
ตรงหมดเลย
โอ้โน่นไปขึ้นฝั่งนู่นแล้วขาวๆน่ะ
ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่นั่นคนละอย่างกัน
ขอใหญ่อย่างเดียวครับ
เล็กขอเล็กก็อยู่
โอ้ใครจะไม่คิดว่ามันจะชาร์จจริงๆมันก็อยู่จริงๆตะเกียถ้าสมมุติว่าเราไม่ปิดเบรกอ่ะ
ขอเล็กก็ ต้องปล่อยมันออกไหลไปเลย
ท่านผู้ชมเสียดายมาก คือผู้พันเบิร์ดผมก็เข้าใจเขานะเขาน่าจะตกใจนะครับก็ไม่รู้จะทำยังไงเขากะจับ
ปล่อยมาไหนผมไม่ได้ล็อกนะเมื่อกี้
เขาจะอัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอ้ กระพง ผมก็ไม่ได้เปิดกล้องไว้ด้วยนะตะเกีย
ตอนนี้ขอให้ได้แน่อยาก
ผมก็ไม่รู้กดไปสองทีมันบันทึกหรือไม่
ไปหาตะขอไหม
บ่เคยเห็นตอนที่มันเอา
บันทึกก็ไม่รู้
ตะขอไหม
ปลาใหญ่ขึ้นเรื่อย
ผม นี่นะพี่
ไม่ผมกดไปแล้วพี่อู๊ดไปกดซ้ำอีกมั้ง
อืม
ผมไม่ได้ปิดหน้าลอกนะ
อืม
อันนี้บ่ได้ติดเด้อ
ปล่อยเลยเมื่อกี้
พอถ้าตึงปุ๊บนี่ไปเลยเพราะมาขอเราเล็ก
สะดุ้งตาย
ปั๊บเลย
ต้องปล่อยมันไปอย่างเดียว
โอ้โหคือไม่ได้กลัวอยู่แล้วเพราะมันหวานไงคันเนี้ยไม่ได้กลัวเลยตะเกีย ยังไงก็ไม่มีง้างคิดว่าแต่ทีเนี้ยเผอิญมันน่าจะไปวัดสวนตั้งจังหวะแรก เนี่ยกระพงไอ้มันกินนี่เป็นซี่เลยมันติดปุ๊บมันจะตกใจแล้วมันกระโดดทันทีเลยเออ
มันดิ้นเนาะเออ บัว เป็นตูเลยอ่ะ <laughs> ตูไงวันไงก็สมีอยู่
แต่กระพงก็ เอายากอยู่จะเอาขึ้นอ่ะ
เอายากอยู่
เพราะว่าถ้ามันแว้งถ้ามันเอาเหงือกเข้านะ
แต่พี่อุ๊ด แสดงว่ามันไม่ใช่แล้วนะไอ้ที่ว่าปลาเล็กอ่ะ
อืม
แสดงว่ามันไม่ใช่มีแค่ลูก
เดี๋ยวเขาก็ปล่อย
แสดงว่ามันต้องมีแม่
อยู่นะเขาก็คงมาปล่อยเรื่อยๆที่เนี่ย แต่ปกติน้ำเงี้ยมันขยายพันธุ์ไม่ได้หรอก เพราะเป็นแทบทุกอ่างมันขยายพันธุ์ไม่ได้ มีแต่กรมประมงเอามาปล่อย
ผู้พันมึงหาตะขอใหม่มาให้กูเลย รับชมผลประกอบการครับท่านผู้ชม พลาดไป2ตัวนะครับวันนี้พลาดปลานิลน่าจะไซส์ประมาณสักครึ่งโลนะครับก็ผลงานผู้พันเบิร์ด แล้วก็พลาดกระพงไปประมาณตัว ผมว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า5กิโลครับพงตัวนี้นะเห็นขึ้นตีน้ำนะเนี่ยเขาเครียดอยู่นะตอนนี้เครียดท่านผู้ชมไม่ใช่อะไรนะสีหน้าเครียดจัด <laughs> แล้วก็ไปดูที่นู่นอีกอันนึงนะนี่กระชังหนึ่งอันนี้เป็นปลาเล็กนะครับปลาเล็กคือว่า
ไปเนี่ย ไปมาตรงนี้หรือเปล่า
อันนี้เรา ส่วนมากอาจจะเป็นไซส์ประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูประมาณนี้เนี่ย
ใส่ก้อยครับ
เล็กนะครับปลาสร้อยอันนี้คือเยอะมากนะฮะ
โอ้ตีแล้ว
ก็ทั้งของพี่อู๊ดด้วยทั้งของผมด้วยนะครับ ได้มาประมาณสักทั้งปลาซิวเนาะปลาซิวที่ยกยอได้มาประมาณสัก3 โล3 โลได้นะครับแล้วก็ปลาสร้อยเนี่ยก็น่าจะประมาณสัก50-60 ตัวได้เนาะพี่เนาะประมาณนั้นไหม
โลนึงอ่ะ
ประมาณสักโลหนึ่ง นะครับแต่ปลานิลก็ไม่ประสบผลสำเร็จแต่เห็นตัวนะฮะแล้วก็มีปลาแปลกมาอย่างหนึ่งคืออย่างที่ผมบอกนะฮะไม่ใช่แปลกหรอกแต่น่าจะเป็นปลาเขาปล่อยมาในพักนึงแหละแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีปลากระพงมาเนาะ <laughs> เห็นขึ้นตีน้ำเลยเสียดายมากโอเคเดี๋ยวยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยกันเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวกลับมาซ้ำแน่นอนสำหรับหมายนี้ครับ